สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่สนามบาสนะครับ ที่เกาหลี มาเล่นบาสที่สนามบาสนะครับ กับเพื่อน เอ้ย 안녕하세요. <laughs> What's your name? What's your name? You
어, 윤상호.
Oh, Yun Sang-ho. Today we play basketball, right?
Yeah.
How was it? How was it?
Good.
Good. วันนี้ก็มาเล่นบาสที่เกาหลีนะครับผม นี่ วันนี้มาเลยสนามนี้ครับ มันมากบอกเลย อากาศดีมาก ใส่เสื้อตัวเดียวเล่นได้ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาไลฟ์ เดี๋ยวก็กลับแล้วฮะ มาไลฟ์ที่นี่สักหน่อย <laughs> Let's go, let's go. <laughs> โอเค โอเคครับนี่ก็รอเล่นตาต่อไป เล่นไป3เกมแล้ววันนี้ ตอนนี้นะครับ อากาศอยู่ที่ประมาณ 8 องศาได้ ได้แผลด้วยนิดหนึ่ง คิดถึงทุกคนนะครับ ที่สูดน้ำมูกเพราะว่าอากาศมันหนาวครับผม ให้ดูโอป้าโอป้า โอป้าเล่นบาสอ่ะ Good good. <laughs> แล้วก็ไปกวนตีนกับเขาเล่นนะ สนุกดี เดี๋ยวจะเล่นทีมต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าเน็ตจะหมดยังตอนนี้ นะครับ ที่นี่ก็มีสนามบาสเยอะมากดู ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มี อากาศดีมาก One more game, okay? Then we go. Okay.
몸무게.
<laughs> One more game.
โอ้ yeah โอ้โอเค ที่นี่เขาดีเหมือนกันนะครับ พอเล่นเล่นแล้วเขาก็มีแบบขอโทษกันด้วยนะครับผม แบบตีมือหรือว่าจ่ายบอลพลาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเชซงเฮโยช่วยซงเฮโยอย่างเงี้ยครับดีดี Hi everyone. มาที่นี่นะครับเพิ่งได้ออกกำลังกายครั้งแรกเลยวันนี้ กว่าจะหาสนามบาสได้นะครับ แล้วก็หาเพื่อนได้ก็ เกือบจะวันสุดท้ายครับ ก่อนจะกลับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ไปที่ไหนแล้วต้องไปเล่นบาสที่ประเทศนั้นนะฮะที่นี่เขาเปิดเพลงเล่นกีฬาด้วยมันมาก เฮ้ยเห็นไหมพระจันทร์โหเมืองเขาสวยมากดูทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย